ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเราได้นะ นอกจากการปฏิบัติ ทางใจให้ใจของเราเป็นกุศลอยู่ตลอดเวลา กุศลก็จะเป็นที่พึ่งแก่ตัวเรา อย่างน้อย เรายังต้องเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏนะ เรามีจิตเป็นกุศล แล้วตายจากโลกนี้ไป กุศลก็จะส่งตัวเราไป ยังสุคตินะ ไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ ไม่ตกต่ำ ถ้า สติปัญญาบารมีของเราแก่กล้า เราก็ได้คุณธรรม ได้ มรรคผลนิพพานได้ฌานอภิญญา ทุกสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้จากการปฏิบัติของตัวเราเอง จากการภาคเพียรพยายามของตัวเราเอง ก็ให้ เรานั้นเนี่ย ถือ การปฏิบัติเป็นหลัก การกระทำความเพียรเป็นหลักนะ ในการอยู่ร่วมกันจำพรรษาร่วมกัน ในพรรษานี้นะ งั้นสุดท้ายนี้ก็ขอ อวยพรให้ทุกท่านเนี่ยได้ ประสบ พบกับสิ่งที่ดีๆ <coughs> ก็คือ ได้มีโอกาสเห็นธรรมในอริยสัจธรรมขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ด้วยกันทุกท่าน ทุกท่านเทอญ